มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะพาทุกคนมากินเด้อขนมจีนแกงไตปลานะคะจริงๆโมไม่เคยไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่เนาะแกงไตปลาก็ วันนี้ก็จะมาลองดูกันนะ นี่อันนี้เป็นแกงไตปลาเนื้อซาบะนะทุกคนจากร้านไทยทูยูนะคะครัวไทยๆนี่เลยนี่เขาก็จะมีเป็นห่อเป็นแพ็คมาให้เราแบบนี้เนาะ ไม่ต้องไม่ต้องทำเองให้ยุ่งยากเนาะ ต้มเสร็จจบ ต้องบอกว่าเครื่องแกงคือ ถึงมาก อยากใช้มือ เริ่มเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ หยุมหยุม อืม รสชาติเขาคือ ความเผ็ดความกลมกล่อมของเครื่องอ่ะอันนี้สตอนะจ๊ะ นี่ใส่ไปเลย ความเผ็ดความ เครื่องแกงเครื่องที่เขาแบบ เป็นแบบนี้มาคือไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อืม เผ็ดกำลังดี อร่อย มาก จริงๆโมไม่ค่อยได้กินนะไอ้แกงไตปลาจริงๆแล้วอ่ะ อืมถ้ากินก็จะเป็นแบบขนมจีนน้ำยาอะไรเงี้ย น้ำยาป่าน้ำยากะทิเงี้ยอร่อย ใครสนใจเดี๋ยวโม ปักลิงก์ไว้ใต้เม้นต์เหมือนเดิมจ้ะ สินค้าเขามีหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ แกงไตปลาเนาะ อืม เข้าไปดูกันได้ รสมือคือ เยี่ยม อืมเนื้อปลาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย อืม อืม มันเผ็ดกำลังดีจริงๆ จริงแหละ มันไม่ได้เผ็ดโดดแบบ เครื่องแรงอะไรแบบนั้นอะมันกลมกล่อม อันนี้โมซื้อมะเขือกับ ถั่วฝักยาวมาใส่เด้อ อืม มาใส่เอง หรือว่าเพื่อนๆแบบชอบผักอะไรก็ต้มใส่ไป ตามใจชอบ กินกับ มะระ ใส่ทั้งมือทั้งช้อนล่ะจ้ะ อืม แบบ อืม ปลาแบบชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอะ อืม มะเขือ แซ่บ สตอเขาก็มีขายนะจ๊ะอืม ยกเซตเลยวันนี้ ซดน้ำได้
โอ้ย ใช่เหรอ
ปลากินไหมอร่อยมาก
เขาอิ่มแล้ว เขาไม่ค่อยกินมื้ออื่นไง
อืมอืมก็ต้มรอไว้ให้เยอะมาก
มื้อกลางวันเขาอ่ะ
อร่อยมาก อันนี้บ้านโมเขาเรียก บักไอ บักบวบ โมกินดิบ ขี้เกียจต้มกินดิบไปเลย แซ่บจ้ะ เปลี่ยนอารมณ์กินกับเอน้ำยาขนมจีน อืม เนื้อปลา แน่นๆเลย แซ่บ ซดน้ำ แต่ระวังอย่าให้มันเข้าคอนะ <laughs> ถ้าเข้าคอนี่งานเข้า สำลักทันที เนื้อปลา อืม เผ็ดกำลังดี กำลังดีเลยอะ ไม่ใช่แบบเผ็ดโดดแล้วต้องแบบกินน้ำกินน้ำอะไรเงี้ย เผ็ดกลมกล่อม เข้าเครื่อง อืม มะเขืออ่อน เครื่องแกงแบบ ดีมาก อืม ขม อืม หมูทำอะไรลูก อร่อย มันแซ่บ แซ่บจ้ะ ไปแล้วจ้ะคลิปนี้ อร่อยมาก ใครสนใจนะจ๊ะ ไปตำกันได้เลยนะคะ กับร้านไทยทูยู เดี๋ยวโมปักพิกัดไว้ให้ใต้คอมเมนต์ มีแบบไตปลาคั่วสุกแบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเนาะ แล้วก็มีแบบเป็นทำแกงแบบนี้ บอกเลยว่า เผ็ดกลมกล่อม เข้าเครื่อง กลิ่นไม่แรง ขนาดนั้นอะ อืม ขนาดโมไม่ค่อย ไม่ค่อยได้กินแกงไตปลา อืม อันนี้คือ กินได้ อร่อยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ